ครับ สวัสดีครับครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ณท้องที่แห่งหนึ่งครับ มาดูนี่ครับกล้องกล้องมาดูครับ นี่คือโรงเรียนบ้านโคหงนะครับนวัดโคหงครับบ้านโคหงนี่ครับก็ถนนไปนู่น
โนนสูง
ถนนไปโนนสูง
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นบ้านบ้านหนึ่งที่อยู่ระหว่างโนนบ่อกับบ้านบ้านโคหงอยู่ระหว่าง
สูงครับ โอ้โห
ครับ ตอนนี้เรามาทำอะไรกันครับสวัสดีท่านผู้รู้ท่านผู้ครับแนะนำตัวเองเลยครับแนะนำตัวเองครับ
ครับสวัสดีครับ จำลองครับ
ชื่อจำลองนามสกุลอะไรครับ
ครับ อ้อพี่ไม้ครับสวนมะขามเทศหวานครับ
อพิมาย สมัยเทศบาลนี่แหละครับ
ครับทวีชัยขอเหนียวกลางครับ
ทวีชัยขอในกลางครับเอ่อ
หนุ่มครับผม
ตรงนี้คืออะไรครับลองเล่าให้ฟังหน่อยที่ไปที่มาทำไม ถึงมันเป็นตรงนี้ครับลองเล่าให้ฟังหน่อย ตรงนี้คือ
คือจุดศูนย์รวม
ของ
ของกลุ่ม
ของกลุ่ม
กล้าก้าวพันไม้
กากาพันไม้
เก้าเก้าคนไม้
ก็คือจริงๆพวกเราก็ร่วมกิจกรรมกลุ่มกันมา นานพอสมควร กิจกรรมก็คือการทำนา ข้าว
ข้าวอินทรีย์
ครับ
ทำมาหลายปีกันเลย
ก็ปีปีนี้เป็นปีแรก
คือ ที่สวนอาจารย์อาจารย์ฟัก
ฟัก
จุดเริ่มต้น
อ่า
แล้วก็
แล้วเรามาทำร่วมในนา
แกทำมาพอมาเจอ ประสบปัญหาภัยแล้ง
อ๋อ
เราก็เลยมาคุยกันว่า
สองปีที่แล้วเนาะ
ต้องมีต้องมีกิจกรรมอย่างอื่น
เสริม
เสริมครับ
เพื่อให้ชุมชนอยู่ได้
ใช่แต่ชุมชนและชุมชนไม่ได้
หารายได้มาแค่พอเพียงให้อย่างน้อยก็ไม่ให้ขาดพุทธเนาะ
ครับ เออไม่ให้ขาดไปเลย
อ่า อ่าครับทีนี้เรา เอ่อ ต้นไม้นี่เราหามาเพื่อจำหน่ายหรือยังไงหรือผลิตเองหรือ ซื้อมาจากไหนท้องถิ่นลองเราที่ไปที่มา
คือคือต้นกำเนิดคือมาจากมะขามเทศจ้ะอย่างที่ผมบอกอาจารย์จ้ะคือเราเราตอนแรกเราเราปลูกแล้วก็มีฝักขาย
มะขามเทศ ฝากขาย
ครับพอขายฝักหมดแล้วก็ทำกิ่งตอน
กินตอนขาย
จากสวนของเราเองครับ
อ๋อ
แล้วก็มีกิ่งตอนออกจำหน่าย
สวนนี่สวนหลายคนไปเลยคุณเป็นมะขามเทศเอง
ตอนนี้ในตำบลก็ที่จัดเป็นกลุ่มแปลงใหญ่นะครับ ก็หกสิบรายละ
หกสิบลาย
ครับ
แต่ละลายก็มีคนละหลายๆไปเลยจักไร่จักต้นจัก
ก็คนละ คนละสามไร่ห้าไร่เป็นต้นไปครับ ก็ถึงประมาณยี่สิบสามสิบไร่ก็มีแต่ละราย
อ๋อคนมีที่มากก็ปลูกมากมีน้อยปลูกน้อยแต่ว่าเขานี่ก็
ครับ
ปรับเปลี่ยนที่นาเป็นกลุ่มมะขามเทศหรือแบบระหว่างห้าสิบห้าสิบยังไง มะขามเทศบ้านเอง
ดูดูดูตามพื้นที่ครับ เพราะว่านาแต่ละคนอ่ะเขาจะไม่เหมือนกันเนาะบางคนนานาที่ดอนก็จะเป็นดินเกลือ
อืม ครับ
เขาก็จะปรับเปลี่ยนตรงนั้นอ่ะให้เป็นสวนมะขามเทศ
อ่า อืม
ส่วนนาลึกที่ยังพอทำเขาได้ได้ผลผลิตก็ยังทำเป็นนาเขา
ตามทำนาอยู่โอเคครับ
ครับ
แล้วไอ้ความเค็มของของดินเนี่ย มีผลต่อมะขามเทศบ้านเอง หรือมันชอบ
มีผลครับ คือถามว่าชอบไหม เขาก็อาจจะไม่ชอบเลยทีเดียว แต่เขาอยู่ได้
อืม
แต่เขาจะมีมีผลผลิตให้เนี่ย คือรสชาติ
อ๋อ
รสชาติของมะขามเทศอะเป็น
ทีนี้
มันจะเค็มๆครับ
เค็มของเราก็จะได้เปรียบกว่าที่อื่น
ครับจะได้เปรียบ
ครับ
จะได้เปรียบหินอื่น
ครับ
มันจะมีรสชาติหวาน
ที่ ที่นี่มะขามแต่แล้วพืชส่วนใหญ่ที่เราเอามา เป็นพืชพื้นถิ่นหรือพืชเอามาเสริมมะขามเทศเอาพืชตรงไหนยังไงมากระจายพันธุ์เพื่อขาย แขกไปใครมาหรือมาขายในชุมชนที่อยู่ละแวกนี้ ยังไง
มาก็เริ่มจากพืชพื้นถิ่นกันครับ
ครับ
คือว่าตอนแรกยังไม่ได้มาหรอกก็คือ ริมถนนเนาะก็จะมีต้นแคนาต้นจานต้นอะไรแหละก็ไปเก็บเมล็ด
ครับ ครับ อ๋อ
หลัง
มาเพาะ
ครับมาเพาะ
พวกแค่นาพวก
ครับ
ครับ
ที่พืชพื้นบ้านเนาะ
เพาะก็ตอนแรกก็จะเอาไปลงในสวนก่อนตรงนี้มัน
ใช่
อ๋อ
เยอะ
ครับ
เราเราก็เลยมาวาง เพื่อก็ไม่เพียงว่าจำหน่ายแล้วครับเพื่อว่าเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับแผ่นดิน
ครับ เป็นแนวคิดดั้งเดิม
ครับผมครับ
ตอนนี้เราก็เหลือใช้เหลือจ่ายแล้วก็มาเพาะพันธุ์
เพราะว่าเราไม่ไม่ได้ว่าจะเน้นถึงผลกำไร
มาขายบ้าง อืม
ไม่เน้นผลกำไรเป็นหลัก
อืมแล้วก็มีพืชอีกส่วนหนึ่งเราก็อาจจะซื้อมาจากที่อื่นไหม
เราเน้น ครับ
มาขายให้จำแนกมาขายคนระยะว่านนี่
ก็ให้ให้มันให้มันหลากหลายครับ
หลากหลายไม่ต้องไปวิ่งไปถึงโคกวด
ครับ มีไม้ผล
<laughs>
ไม้ผลไม้
อ่ะเรามีอะไรบ้างเราไปดูครับ
ครับ
จะดูตรงไหนกันเลยอันนี้
เอาดูก่อนดูไอ้ไม้ป่ากันครับ
ไม้ป่าไม้ป่าคือ อ๋อ
ไม้ป่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ป่าพื้นถิ่นที่มันเคยมีในพื้นที่บ้านเรานี่แหละครับ
อ๋อมีอะไรครับลองอ่านหน่อยครับผมว่า
มีไม้แดงก็มีนะครับ
ไข่แดงยี่สิบห้าบาท
ครับกระพี้
กะพี
ครับ แล้วก็ไม้
พวกตะเคียนครับ
ตะเคียน
ตะเคียนอ๋อ
อันนี้แค่แค่นาก็คือเราเพาะเอง
แคนา พ่อเอง
ไม้ลังอย่างนี้
ไปเก็บ
อันนี้ต้นเท่าไหร่ทำไมแคนา
สิบบาท
สิบบาทครับ
สิบบาทนี่น่าสนใจมากเลยเผื่อใครได้เห็น
ครับ
แต่ว่าตอนเนี้ยมันไปอยู่ตาม
น่าสนใจปลูก
บ้านจัดสรร
เดี๋ยวปั๊ม
เออ
ปั๊มปั๊มน้ำมันหมดแล้ว
น้ำมัน
แต่บ้านเราก็จะไม่มี
บ้านเรามันก็เริ่มหายไป
เริ่มหาย
ครับ
ครับ
ควรจะไปปลูกเสริมบ้างอะเนาะ
ครับ
ครับ
อ่าโอเค
อ่ะอันนี้ก็เป็นจันครับพวกอินจันที่ลูกหอมๆน่ะที่ตอนเด็กๆเรา
อืม
ครับ
เอาใส่กระเป๋าไว้ดมอ่ะ
ตอนนี้หากินยากไปแล้ว โอเค
เราเป็นพวกสมอนี่ก็จะเป็นพวกสมุนไพรครับ
อืมไทยสมอสมอพี่เพ่งสมอไทย
สมอไทยครับ
อันนี้สมอไทยครับ
อ๋อสมอไทยครับ
สมอไทยคือมันจะอยู่ในพื้นถิ่นเราได้
อันนี้ไม้ป่าครับ ป่าอันนี้กลุ่มกลุ่มไม้ป่า
ครับผม
เนาะ ลองลองเล่าให้ฟังได้ไหมนะที่ที่ที่ไม่เอ่ยชื่ออันนี้มะปิงอะไร
มีตะลิงปิง
ตะลิงปิงครับ
ปิงตะลิงปิง
มีกฤษณา มีลัง
กอ มีกฤษณามีลัง
ครับ มีสมอไทย
ก็เป็นพวกไม้ยอดฮิตกับพวกพะยูงยางนาอะไรเงี้ยครับ
สมอไทย พยุงยางนาโอเค
ครับ ซึ่งเป็นไม้ใหญ่ก็จะอยู่โซนข้างในนี้
มะฮอกกานี
ก็โซประมาณสิบบาทถึงสามสิบห้าบาท
ครับผม
โอ้แต่อุ้ยแต่ในไม้นี่ฮะหายากนะกฤษณา
เป็น กฤษณา
ครับเป็น
ครับ
ไม้หอมครับกฤษณา
โอ้ไม้หอมเนี่ย ปลูกแล้วโอ้โหที่เขาไปทำไอ้อะไรสมุนไพร
ทำสกัดเอาน้ำหอม
ใช่ใช่เป็นหมื่นได้ไง
ครับ
<laughs> หมื่นได้
ใช่
เอาไปทำ ของของทั้งหลายเลยที่ว่าอันทางไหนทางทางนี้ อ้าวอันนี้ของสวยๆงามๆเนาะ
สวยงามก็มี
อันนี้อะไรอ๋อ
อันนี้จะเป็นตระกูลแคคตัส
แคคตัสกระบองเพชรอันนี้แคคตัสนี่เดี๋ยวนี้กำลังได้ข่าวกำลังกำลังฮิต
คือ ครับ
ฮิตไหม
คิดในกลุ่มของเด็ก
เด็กน้อย
เด็กน้อยอ๋อมันปลูกแล้วสวย
พวกเด็กแล้วพวกวัยรุ่นเนี่ยครับชอบสะสมพวกนี้
ๆเขาชอบเลี้ยงครับ
นี่แล้วแล้วแล้วแยกจะจำหน่ายเล็กๆประมาณจักบาท
กระถางเล็กพวกนี้ยี่สิบบาทครับเนี่ยครับ
ยี่สิบบาท
เราขายยี่สิบบาทเพื่อให้เด็กๆสามารถเข้าถึงได้จับต้องได้ครับราคาไม่ไม่แรง
อันนี้เขาเรียกอันนี้เขาเรียกว่า
สับปะรดสีครับ
สับปะรดสีเนาะ
ครับมันก็จะมีชื่อแยกๆกันออกมา
แยกๆครับโอเคครับ
อันนี้ก็คองเกอร์
ครับอืมสับปะรดสี
ครับ
แต่ตอนนี้กำลังเทรนเลยยี่สิบบาทโอเคถ้าใครสนใจในถังทองอันนี้คงหลายเป็นพันมั้งเนี่ย
อันนี้ ถ้าที่อื่นอาจจะพันแต่ของเราอยู่ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยครับ
เนี่ย
ครับ
โอ้น่าสนใจนะหกร้อยบาทเจ็ดร้อยบาท
ครับ ครับ
มาเดินมาต่อมาหามาซื้อ นั่นก็
ลองแวะมาดูครับ
ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ร้อยห้าสิบตัวเล็กๆอย่างนี้ก็
เขาเขาเขากำลังเด่น กำลังแบบวางประดับไปเหมือนเป็นไม้มงคลไม้ประดับตกแต่งเลยเด็กน้อยเขากำลัง
ใช่
เป็นไม้ฟอกอากาศก็ได้ครับ
ไม้กระถาง
โอเค
ตกแต่ง
ครับ อ่าไปดูข้างในมีอะไรครับอันนี้เป็น
อันนี้มะฮอกกานีครับ
อืม
ก็จะยี่สิบห้าบาท ไซส์อย่างนี้ครับอันนี้มะค่าโมง
ครับ
ราคาก็แล้วแต่
มะค่าโมเนี่ยเก็บเม็ดมาเพาะเองครับ
อันนี้เป็นรวมของแต่ละบ้านแต่ละคนที่มีก็มาวาง
ใช่ครับก็ก็แต่ละคนก็
ก็ทำบัญชีไว้เป็นของใครยังไง
ครับใช่
รวม
อืม
ก็แยกเพาะของใครของมันน่ะพอ
อืม
เกิดกำเนิดเกิดเป็นก็เอามารวมแล้วก็ขายให้กลุ่ม
ขายเข้ากลุ่มเลย
เงินเข้ากลุ่ม
ครับ
ในราคาส่งกลุ่ม
ใช่ คือทำราคาส่งมาให้กลุ่ม แล้วเราก็ขายตามราคาที่เรา
มาส่ง เราขายตามราคาที่วางอยู่
ครับ
เราก็จะกำไรนิดหน่อยใน
ครับแต่แต่ละ
ใช่
ส่วนแบ่งเข้ากลุ่ม
คนก็จะมีรายได้ของที่เราส่งให้กลุ่ม
คือส่วนหนึ่งอย่างมะขามเทศ
ครับ
แถวนี้เขาจะปลูกกันเยอะเราก็รับของชาวบ้านที่เขาทำไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เอามาส่งให้เราเพื่อให้เขามีที่จำหน่ายง่ายๆด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ อืมอาจจะรับมาส่วนหนึ่งเราก็ขายในราคาท้องตลาด
ครับ
เราก็ได้ ส่วนแบ่งในการของกลุ่ม
อืมฮึใช่
ส่วนที่เขาราคาส่งเขาก็เอาไป
ใช่ครับ
แล้วก็กลายเป็นศูนย์กลางตลาดให้
ใช่ใช่ครับ
อืมคุณไอเดียครับคุณไอเดีย
ก็คือบางคนเขาทำแล้วเขาไม่รู้จะขายที่ไหนเงี้ย
ใช่ใช่อันอันนี้มะนาวอะไรครับเนี่ย
ก็ อันนี้เป็นแป้นดกพิเศษครับ
ฮะเพิ่งเคยได้ยินถามจริง
มะขามแป้นนะครับ
จริงครับ
มันมีแต่เป็นพิจิตรเป็นอะไร
แต่ว่ามัน
โอ้มะนาวก็มีหลายสายพันธุ์ครับ
มา เนี่ย
นี่อย่าง มันจะมีมะนาว
เนื้อหวานน้ำหวานเลย
น้ำหวานมะนาวเนื้อหวานแต่อันนี้ก็เป็นตระกูลแป้นแต่ก็จะเป็นแยกออกมาเป็นแป้นดกพิเศษ
การ์ตูนเป็น เป็นพิเศษอื นี่ร้อยเท่าไหร่เจ็ดสิบบาท
อันนี้เจ็ดสิบบาทเอง
เราซื้อมาหาเจ็ดสิบบาทนะครับ
ครับ
โอเคถูกๆครับครับมะนาวกัน
ในแถบนี้เป็นไม้โตเร็ว กระถินเทพา
อ๋อเหมือนไอ้ยุค
เหมือนกระถินนรงค์เราแหละ
ที่นรงค์
แต่แต่มันจะ ขึ้นมาอีกจะใบจะใหญ่กว่า
ครับ เป็นไม้ทำกระดาษได้ใช่ไหมที่เขามารับซื้อ
ส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นเฟอร์นิเจอร์
ทำเฟอร์นิเจอร์ครับ
อ๋อ
เป็นไม้ไม้เหลี่ยม
จะไม่ใช่กันจะไม่ใช่
ไม้จะสวย
อ๋อครับเฟอร์นิเจอร์
ครับ ครับ
ฟังนี่คือ
ไม้ผลครับไม้ผล
อ๋อไม่ผลอันนี้
กลุ่มไม้ผลครับ
ต้นนี้คือมะม่วงทั่วไป
ครับมะม่วง
มะม่วงฝรั่งแดง
ฝรั่ง
กิมจูกิมจู ฝรั่งแดงห้าสิบ อันตโนห้าสิบอืม อันนี้ก็มาซื้อมานี่มะยมมันตะลิงปิง
อันนี้มะเฟืองครับเปรี้ยว
มะเฟืองเปรี้ยว
ครับสามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทตะลิงปิง
น้อยนาตัวนี้น้อยนาฝ้ายบ้านเราน้อยนาหนังบ้านเรา
โอเค ครับ
เพาะเม็ด ครับ
โอเคครับอันนี้ เงาะโรงเรียนโอมาไกล อาจจะรับมาส่วนหนึ่ง มะม่วงแก้วขมิ้น เลาะสองร้อยแปดสิบโอ้มะม่วงกำลังนิยมมะม่วงพันธุ์
ครับ
นี่ของนี่กาแฟมีกาแฟด้วย
ใช่มีกาแฟ
กาแฟมะขามป้อม
มีโรบัสต้า
อ่าผมปลูกอยู่ต้นหนึ่งครับ
อาราบิก้า
งามเมืองย่าครับเขียวเสวยมะกรูดเท่าไรครับเออน่าสนใจ
มะกรูด
หกสิบบาท
หกสิบบาทครับ
หกสิบบาทโอเคครับอันนี้กิ่งตอน
เป็นแบบเสียบยอดครับ
เสียบยอดเลยครับ
เหรอ
ครับ
คือเราเพาะเมล็ดเป็นต้นตอแล้วก็เอายอดของต้น
เอาพันธุ์
อืม
ใหญ่มาเสียบ
อืมเพาะเมล็ดของมะกรูดหรือมะนาว
มะกรูดครับ
มะกรูดเสียบมะกรูด
ครับ
อ๋อ อ๋อให้มันได้ผลไว
ครับ
อ๋อต้นตะเล็กโอเคครับเราไปดูข้างในกันครับ อันนี้ประเภทไม้ ดอกดอก
ไม้ดอก
ทางฝั่งนี้ก็เป็นไม้ดอก
ครับไม่ดอก
นี่ก็เป็นพุทธสุปโชค
พุดมีแก้วเนาะ
ครับ
อันนี้อันนี้คืออะไรผมไม่รู้จักชื่อ
ต้นคริสติน่าครับ
คิติน่าใบประดับเฉยๆตัดตกแต่งใช่ไหม
ครับส่วนมากก็ทำเป็นรั่ว
อ๋อเป็นรั่ว
มีสาลิกาล้อมเพชร
ผมไม่รู้จักชื่อเลยสถานการณ์ต้น อันนี้แก้วเนาะ
อันนี้เป็นประดู่แดง
ไปดูครับไปดูแดง
หึ
ประดู่แดงครับ
ดู
หึ
อันนี้เป็นไม้ป่าอีกตัวหนึ่ง
เอ้า อ๋อแดง
ครับ ตัวนี้จะ
ป้ายสงวนหรือเปล่าเนาะ
จะเพาะยากนิดนึง
นี่
ครับ
ฝรั่งกีนกยี่สิบบาท โอ้อันนี้เหมือนฝรั่งน้อยๆที่เรา
ครับนี่นี่
สมัยโบราณ
ฝรั่งบ้านเรานี่แหละครับ
อันนี้พระเอก
นี่คือ
มะขามเทศ
อ่า
เพชรพรหมสอนนะครับ
ถ้าก็ต่อสามกิ่งร้อยให้ใช่ไหม
ได้ครับได้เลย
ใช่ครับ
อันผมซื้อสักสามต้นครับ <laughs> อันนี้มาอุดหนุนกันเองครับ
ได้ครับผม
ครับ
แล้วอยากเลือกเลย
ครับอันนี้น้ำดอกไม้โอเคป่ะอ๋ออันนี้ก็ทั่วๆไป
อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ครับ
ไซใหญ่ราคาทั่วๆ เพิ่งมานี่อันนี้ก็ไปไม่นี่อะไรเหมือนเหมือนฝรั่งตัวเลย
อันนี้เป็นสมอครับ
สมอเหมือนกันนะครับสมอไทยนะพวก
สมอ
พอดีโซนนี้เป็นโซนที่เราไว้จัดสำหรับออกตลาด
อ๋อเตรียมไปแพ็ค
ครับ เตรียมไปออกตลาด
อ๋อ ไปสอบคนขายโอเค
ครับ
ครับอันนี้กาแฟมั้ย อ๋อกาแฟอาราบิก้า
ใช่ครับกาแฟ
อันนี้ใช่ชงโคไหม
ชงโคดอกม่วงครับ
อืมชงโคดงสวย
อันนี้จะเป็นพวกไม้ดอกแต่
ไม่ดอกครับ
จะเป็นไม้แปลกนิดนึง
อืม
ก็จะมีชงโคม่วง แล้วก็มีหม่อนครับ หม่อนสายพันธุ์ต่างประเทศ
พันธุ์อะไรครับ
จะมีอยู่ห้าหกสายพันธุ์นะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ขาย เราว่าจะเอาไปปลูกแล้วไว้ทำพันธุ์
นี่สีพันธุ์
อันนี้เรียกว่า
อะไรนะ
ครับมีมีไส้เนี่ย ไส้เลยยี่ห้า
ฮิมาลายันขาว
ที่มาเรียน
ครับ
ว่าไส้เล็กหมดแล้ว
เคยเคยเห็นรูปไหม
ลูกจะยาวสีขาวรสชาติ
ใส่ใหญ่อย่างนี้เอาเอาจากต้นดี
ถามจริงรสชาติ
ครับจริงครับ
เอาจากต้นดี เก้าบาท
ยาวจนเป็นนิ้วเลย
ก็สี่ต้นร้อย
จริงอ่ะ
จริงครับ
ถ้าจะจำหน่ายต้นเท่าไหร่
อีกเรื่อยๆเลือกเอง
จำหน่ายตอนนี้ถ้าต้นนี้ร้อยแปดสิบครับ
ครับ
ถ้าถ้าเป็นตลาดที่ ศูนย์จำหน่ายจริงๆเขาขายสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบครับ โอ้ใหญ่มาก
ก็เราก็ ซึ่งซึ่งมันมันจะปลูกแถวบ้านเราได้ อันนี้เป็น เล็กจริง
เป็นพันธุ์อะไรใช่ไหมเล็กจริง
ครับ ไฮเยเล็กจะลูกสีแดงเลย
ลูกใหญ่ลูกยาวไหมเพราะใบมันใหญ่
ครับ เหมือนกัน มันจะเป็นพันธุ์สายพันธุ์มาจาก
ใหญ่
เมืองนอกครับ
ใหญ่งั้นแสดงว่าใหญ่กว่าอะไรเชียงใหม่
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าเนาะ
ครับ อันนี้ของเชียงใหม่ก็เพิ่งมีวันนี้มีอยู่สิบกิ่ง
มีสิบกิ่ง
อันนี้ก็เป็นเชียงใหม่
อันนี้คนมาซื้อมา
มีลูกค้าครับลูกค้า
ครับ อันนี้ลูกค้ามา
ซื้อรับรับรับต้นอะไรบ้างครับ
เอาไม้แดงนะครับ
ต้นไอ้น้ำไม่แดง
ไม่แดงไม่ไม่เอาไป
ก็เลย สามต้นครับ
อืม
เอาอะไรดี
ส่วน
ไม่แดง
สามต้น
ใหญ่เราก็จะมีลูก
ไม่แดงไม่ใหญ่ใช่ไหม
หรือสี่ต้น
ไม้แดงไม้ใหญ่
ไม่ปลาไม่ไม่ปลา
ครับ ไม้เนื้อแข็ง ครับ
เพราะตอนนี้เขาเขารู้กันได้ไหมว่า เรา ทยอยลูกมาเคยถามยัง
เขาเขาถามว่าเขารู้ไหมตอนนี้ชุมชนตอนนี้รู้ค่อนข้างเยอะเพราะวันที่เราเปิดบ้านเราก็มีการ
อืม
จัดงานแล้วก็มีการทำบุญ
อืม
แล้วก็เชิญพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องกันนี่แหละครับ
ครับ
แล้วเพื่อนสนิทสนิทกันนะ มาเปิดบ้าน ครับ
ถือว่าเราก็ เป็นการจุดประกายแล้วเปิดถึงเดือนอะไรได้กี่ถึงเดือนยัง
ครับ
เปิดวันที่เก้าครับ
วันที่เก้า
เก้าเดือนนี้
ไหนก็ได้
เอาเดี๋ยวถาม
ครับ
ไปปลูกกันไหนครับ เอาไปปลูกก็สวนเนี่ย
บ้านบ้านดอนผวานะครับ
มันถอนผวาเนี่ยไม่เขาเรียกเอ่อไปเป็นไม้ใหญ่ใช่ไหม
ครับ ไม่แดง
ครับเป็นไม้ป่าครับ
ไม้ปลาไปทำกระดานนั่นก็เดินนะเนาะ
ครับ
ใช่ไหมโอเค
เป็นไม้แดง
มารู้จักได้ไงครับพวกนี้หรือว่ามานานแล้ว
ผ่านมาเจอพอดีครับ
เนี่ย
ก็เลยแบบ ครับ
ครับโอเคครับขอให้ตัวไวๆด้วยครับเดี๋ยวจะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปดู <laughs> ว่าใหญ่ขนาดไหนครับวันนี้ก็ ก็มา จังหวะก็มาซื้อมาของมาขายครับแล้วก็ไม่ได้ เอ่อคุยกันมาก่อนอันนี้ก็พันธุ์อะไรครับผม
อันนี้เป็นพันธุ์เชียงใหม่หกสิบครับ
เชียงใหม่หกสิบ
เชียงใหม่หกศูนย์
พันธุ์อะไรครับ ขายยัง
ต้นนี้ร้อยยี่สิบครับ
ยี่สิบบาทก็เริ่มมาต้นเนาะไปยี่สิบบาทโอเคครับ อันนี้ก็สมาชิกก็กำลัง อยู่
ติดติดลูกอ่ะอาจารย์
มะขามส่งมะขาม
กำลังแยกกำลังอะไร
ลองลองชิมดู
อ๋อ
มีลูกนี่ครับ แต่นี่มันจะอยู่ถ้าลงดินมันก็จะ
อืม
อ่าลองดูมันจะดกกว่านี้
อืมชอบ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  อืม อันนี้เคย ออกลูกไหม
ออกครับแต่ลูกมัน
มันมันมันเป็น ไม้ประดับครับ
จะเป็นไม้ประดับ
เอาไม่ใช่ไอ้ที่เขา
ครับมันมันมันคนละตัวกัน
เขาขายกันใช่ไหม ไอ้คนละอย่างไง
ครับ
อีกก็เรียกว่าไอ้อะไรที่เขาเอา
อินทผลัม
ปลาลำอันนี้
ครับ
เพราะว่าผมเคยกินแล้วมันเม็ดมันใหญ่
คนละอย่าง อ๋อ
<laughs> มันจะไม่หวานเหมือนเนี่ยครับที่มันร่วงลงมามันก็เป็นเบี้ยมา
เอออันนี้เท่าไรครับเผื่อคนมาหามาซื้อ
สร้างมนต์
ไผ่ช้างมนต้นละร้อยครับ
ไผ่ซางหมุน
ครับ
มันกินฟักหรือว่าให้ประดับหรือยังไง
กิน กินหนอครับหนอใหญ่
กินหน่อย หน่อใหญ่นะอืม
ใช้ลำก็ได้
นี่ลำ
ครับ สรุปว่าอันนี้เป็นกลุ่มชื่อว่ากลุ่มก้าวไกล
กล้าก้าว
กล้าเก้าพันไม้
กล้ากล้าก้าวกล้า
กล้าก้าว
คือว่ากล้าหาญกล้าที่จะก้าวเดินออกไป
กล้า
อ๋อผมก็คิดว่าต้นต้นกล้านะเข้าใจผิดนะเกษตรมันอาจจะกล้าก้าวพันไม้อ๋อ
ก้าว อ๋อ ครับ
เอ่อมีสมาชิกตอนนี้สักเท่าไหร่ นั่งอยู่นั่นไม่มองเห็น ที่โคลายยี่สิบลาย
อันนี้คือตอนจัดกิจกรรมในสวนอาจารย์ครับ
ในกิจกรรม อ๋อ
ที่เน้นๆก็คือสี่คนแหละครับผมสองคนแล้วก็มีอาจารย์ฟักแล้วก็มีไก่คนหนึ่ง
อืม ครับ ไก่ อืม
ไก่บุญเลิศ
อ่าก็เราสมาชิกต่างๆถ้าเขาจะมาร่วมให้เขามาร่วมไหม
ก็มามาร่วมได้
ก็คือตอนนี้ถ้าเป็นสมาชิกรวมกลุ่มอ่ะเราอาจจะยังยังรวมในการทำธุรกรรมเรื่องรวมกลุ่ม
เพราะว่าเพราะว่าเราจดทะเบียนกันแค่นี้
ตรงนั้นยังไม่ได้ ครับ ก็เราจดทะเบียนกันไว้แค่เจ็ดคน
อืม
เจ็ดคน
ก็คือมีญาติพี่น้องเราก็มี
อ๋อ
การดำเนินการก็ประมาณสี่คนแต่ถ้าจะเอามาเอาไม้หรืออะไรมาอย่างเงี้ย เรายินดีครับ
อ๋อหมายถึงมาฝากขาย
มาคุยมาว่าเออผมมีต้นนู้นต้นนี้เอามาเงี้ย
อืม อืม
คือเราก็ทำเหมือนกับอะไร รวมกลุ่มเพื่อให้ชุมชนอ่ะ
มีตลาด
มี มีตลาด
อืมครับมี
ครับ
อืม
มีมีรายได้สู่ชุมชนครับ
แล้วถ้ามันถึงว่าใครตลาดเอ่อชุมชนที่ผลิตอะไรได้มากอาจจะมามาจำหน่ายที่นี่แต่ว่าเอาเราก็ขายขอราคาต้นทุน
ครับ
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 ที่เราก็เอากำไรส่วนหนึ่งมาอยู่ในในของของกลุ่มบ้างอ่าก็
ในกลุ่ม ครับ
บางคนอาจจะเพาะอะไรไว้ที่บ้านแล้วก็เอามาส่งเราเราก็รับ มันมีเป็นไม้ป่าไม้ผลเนี่ย
อืมหรืออาจจะเป็นเมล็ดอะไรก็อย่างนะบางทีที่ก็สนใจเช่นเมล็ดงาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คือว่าถ้า แต่ถ้า เออจะถามไงดี
นี่ครับเด็กๆน้องๆหนูๆหลานๆเนี่ยก็มี
มีส่วนร่วม
ก็มีส่วนร่วม
มีส่วนร่วม ถ้าถ้าเราจะทำจะถามยังไงดี เหมือนเขาไปในร้านก๋วยเตี๋ยวปุ๊บ หรือเขาในร้านอาหารเอ้ยอันนี้อะอาหารเมนูแนะนำอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดเรามี
คือ ตัว signature อะไรเงี้ยเรื่องไง
อืมใช่ใช่ใช่ทำป้ายทำอะไรตัวอย่างว่าเอออ่าสินค้าแนะนำสินค้าใหม่
Signature
ครับ
สินค้ามาใหม่สินค้าแนะนำ
ครับ
ช่วงนี้มีอันนี้อันนี้ อ่าที่เขาถามบ่อยๆมาแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะ มีป้ายอาจจะทำพวกใน ในใน Google Map ว่าตรงนี้คือ
ร้าน
ร้านอะไรเก้าเก้าพันไม้เ
เก้าเก้า
อืมก็คือปักหมุดลงเลยนะครับ
ผื่อเขาจะมา ปักหมุดลงมันก็จะโอเค
ครับครับ
ครับ
แต่ไปไหนมาไหนก็จะ เอ่อไปง่ายมาง่าย
ตอนนี้เราก็มีเพจทาง Facebook ครับคือเพจกาเก้าพัน
อืม
อือฮึ
ไม้แหละ
ครับ
อืมโอเค ก็เชิญชวนนะครับอยากสนใจก็เก้าพันไม้บ้าน คอหงมันบออยู่ระหว่างกันก็มาพิมพ์กับมาหามาซื้อก็ไปลงชื่อพันไม้หรือถ่ายรูปไว้
ครับ ครับ
ราคาบอกเขาจะได้เลือกง่ายแล้วก็แชทบอกเบอร์โทรศัพท์ เราก็เลยมา อ่ะฝากบอก เอฟ ซี สักหน่อยมีอะไรจะคุยคนละคำสองคำ
ครับก็ยังไงถ้ารักในการปลูกต้นไม้นะครับ ก็ช่วยกันเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้โลกเราให้ชุมชนเราให้หมู่บ้านเราเพื่อลูกหลานวันข้างหน้าก็แวะมาใช้บริการครับเราให้ราคาพิเศษได้ครับ
อืม <laughs> อ่ะเชิญครับ
ครับฝากกาเก้าพันไม้ครับ
กล้าก้าวพันไม้ครับ
เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับแผ่นดินครับผม
ครับโอเคครับเบอร์ ขอเบอร์โทรศัพท์เผื่อเห็นปั๊บเออ
เบอร์ผมครับศูนย์แปดเจ็ดเก้าหกสองศูนย์สองสามสี่ครับผม
มาตั้งนี้นะครับ
ครับของผมก็ศูนย์แปดเจ็ดเก้าศูนย์เก้าเจ็ดสองสามสามครับ
ครับวันนี้
โทรได้ตลอดเวลาครับ
ครับ <laughs> ยกเว้นเวลาหลับ <laughs> ครับวันนี้ก็
<laughs> หลับก็โทร
ขอบคุณทางกล้าเก้าพันไม้นะครับในการที่เป็นแหล่งศูนย์รวม พี่น้องที่ มีผลผลิตอยากมา ชุมสินค้าเหลือหรือ มันมากเกินไปขายหมดหมดหรือยังไงก็แต่สามารถฝากขายได้นะก็คือมีกำไรนิดหน่อยนะครับ
ผลผลิต
ฝากทุกคน เอฟ ซี หรือในชุมชนสูงๆก็ได้มันจะได้เป็นแหล่งแหล่งตลาดใหญ่ที่ขยายขยายขยาย มากขึ้นมันจะได้ชุมชนเข้มแข็งนะครับก็ฝากแค่นี้วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ